สวัสดีค่ะอยู่กับสาวโบสายลุยนะคะวันนี้เราก็มาดูนะคะ สาวนุ่น อาบน้ำเป่าผมไปไหนไม่รู้ นะ เบิ้งค่ะพี่น้อง มันไปไทยมันไปยังก็นะ ตัดหญ้านะคะ กลับมาอาบน้ำห้านาที ถึงไม่หรอก จะไปไหนนี่
เนาะ
ไปรอใส่ หาผู้บ่าวไปน้ำเนี่ย ไปน้ำเนี่ยว่าเขาไปน้ำเนี่ย อู้นานๆออกบ้านทีน่ะ เร็ว
บัว
ไปน้ำเนี่ย เบิ่งพี่น้อง
อย่าอย่า
มันไปเหตุผมมามึงทีล่ะ
อย่าถ่วงเวลา
เร็วไปด้วยหน่อย
ไป อยู่บ้านเลี้ยงลูกไป
เร็ว
มีใครเลี้ยงลูก
แม่ไง
แม่ไม่อยู่
แม่ไปไหนหนูโทรหาแม่เดี๋ยวนี้แหละ ผัวก็อยู่
ผัวทำรถ
ผัวทำรถยังไม่ได้ทำวันนี้ต้องไปซื้อของนู่นวันนี้วันอะไร
เขาทำอะไร
วันนี้วันแม่
แม่ส้มตางแม่ส้มตาง
วันแม่
หายามาผมให้หน่อยสิ
หายางมาผมแม่หน่อยสิ ไปด้วย
ไป เรารับปันผล นี่แหละแล้วก็โอนปันผลมาเดี๋ยวซื้อเนื้อย่าง
ไปด้วย
ไป โดนไปลักมาเว้ากับข้าเจ้านี่โดนไป ลอยมาพ่อกันเวลาละโดน
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไปเอาเอากุญแจเสื่องไว้พี่น้องเกิดเกิดไปเอากุญแจรถปู่ไหมแม่
ไป ยามใด
เร็ว
เห็นว่าน้องเป็นควายหรือไงจึงปิดบัง
มัน มันจะเอากระเป๋าได้บ้าไป มันต้องมีกุญแจสำรองพี่น้อง มึงกระเป๋าเงินผู้สาวมีเงินอยู่เศร้าบาท
เออมีตังค์แค่นั้นแหละจะไปบ้านตัว
จะไปบ้านกรวดมาสั่นพี่น้องมันเปิดปากแล้วมันจะไปบ้านกรวด
ไปสายสี่
ไปสายสี่
บ้านเจ๊เอี่ยวอยู่ไหนวะ สายอะไรวะจำได้ละ
แกจะไปหาช่างเอียวไปน้ำพี่เอียวบอกพี่เอียวแล้ว
เราจะไปยามเราจักเทือนึง
ไปไปน้ำแน
เราไม่เคยไป่หามีแต่แกมาหา
ไปไปน้ำแน่
อยู่ดีล่ะไปเฮ็ดหยัง
เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อมันสิไปแหลดหาผู้บ่าว
น้องบอ
มันบ่เอาข่อยไปน้ำ มันต้องมีอีหยังเลยกับช่างเอียวแหละ มันต้องมีอะไรอยู่กับช่างเอียวอ่ะ ไปเอากระเช้าบ่กระเช้าที่แกเปิดประมูลบ่
เออนั่นแหละไปซื้อกระเช้า
ไปน้ำแน่
ไปทำการใหญ่ก่อน มีการใหญ่ต้องทำ
มีหยัง มันต้องมีหยังเล็ดเล็กเล็กแรกแน่ใน
บ่มีดอก
กุญแจยึดแล้วค่ะพี่น้องบ่มันมีอีกขั้นหนึ่ง กุญแจเจนั่นมันจะไปเอากุญแจเจนั่น มันจะเอารถเจนั่นไปพี่น้องเนื่องจากว่ามันยังไม่ได้รถนะมันต้องเอารถเจนั่นไป
ถ้าเอาก็ได้แล้ว ถ้าเอาตัวแซด ก็ได้แล้ว
จ้า
แต่เมียบอกว่า มันเป็นตัวเก่าก็เลยไม่เอา ไปหาเงินก่อน ไว้ส่งงวดรถเดือนหน้าไม่ได้ให้น้อง เราต้อง ขยันนะเนี่ย ไปตัดข้าวเสร็จแล้วแบบไปถ่ายคลิปต่อเนี่ย หาที่ไหนได้ผู้หญิงแบบนี้ มีบ้านหลังนี้หลังเดียว
แม่ ไม่มีเองไม่มีสิ่งหนึ่งที่เขาไม่มี
อย่างวะความงาม
เอง เองไม่มีอีกหนึ่งอย่างที่เองที่เขาไม่มี เองเข้าใจไหม
อย่างวะ
เออ เองไม่มีหนึ่งอย่าง ต้องพูดแบบดอกพิกุลร่วงจากปาก โอ้ขึ้นเกิดให้น้องเล่นด้วย ต้องพูดแบบดอกพิกุลออกจากปาก
บอ อันนี้ดีสุดๆแล้วนะนี่ ดีกว่าตอนเรียนด้วยซ้ำ
ดู ดูพี่น้องแขนมันเป็นกัน ขาวดำ
อันนี้ดีกว่าตอนเรียนนะเนี่ยโอ้ย ถ้าตอนเรียนนะ ถ้าเป็นคบแบบแฟนๆสมัยเรียนอย่าหวัง ตาย
เบิ่งค่ะ
เขาเปิดตัวแฟนใหม่เราควรเปิดอะไร
เขาเปิดตัวแฟนใหม่
อืม เราควรเปิดอะไร
แล้ว เราเราก็เปิดรถคันใหม่ไง เปิดธุรกิจใหม่
โห ไฮไลท์ แม่บอก อยู่ดีไม่ว่าดีอยากมีผมงอก
เออ พี่ก็ว่างั้นแหละ อยู่ดีไม่ว่าดีอยากมีผมงก เดี๋ยวจะไปเอากุญแจ
เฮ้ยมันไม่ใช่สีขาวนะเว้ย มันเป็น
สีน้ำตาล สีเขียว สีเขียวหม่อน
อืม
อืม I I
หัว
ตา
ไม่ไม่ไม่แม่แม่จะพาขอนุ่นไปด้วย ข้าฟังข้าฟังอยู่กับพ่อนะคะ ข้าฟังอยู่กับพ่อมึงสิพี่น้องก็จะบอกลูกไปอยู่ตรงข้าฟังอยู่กับพ่อนะคะ ฟัง
ฟังบอกอยู่
ฟัง ฟัง ฟังอยู่กับพ่อเด้อ แม่ไปเที่ยว เด้อฟังเด้อ เอากุญแจรถไหมแม่ ไปเอากุญแจรถจีนั่นไปพี่น้อง จะได้เอารถเจนั่นไป ไปค่ะ มันไม่ให้เราไปเราก็จะไปนะคะ เราดื้อ ของอานุ่นอานุ่นจะเอารถไป มันไม่ใช่ของเล่น นี่กุญแจรถล่ะ อานุ่นมันจะไปแรด ไปไหม คือลูกอ่ะนี่ลูกอย่าไปกดเล่นดิ ของปู ห่วย
ไม่ตีหรอกเองไม่กินตับเก่ง
อะไร โทรหาผู้บ่าวแล้วพี่น้อง ดูลูก เองดูลูก เบิ้งลูก
เธอกับเขาสิรักกัน ห่วยกวนประสาทข่อยอีหลีว่ะ
หนูนะเองดูลูก
จังได้
ดูนะทุกคนที่ไปทางไหนกอดขาอยู่เนี่ยมูนี่โอ้อยากไปก็อยากไปลูกก็ติดบาดนี้
หัวใจ
เดินไป
รักเมื่อกับคนเก่า
ลูกสรุปลูกมันร้องตามนะมันแม่แม่สิไปเลาะเบิ่งลูกมันไห้ โอ้ย ดู แม่จะไปเที่ยวนะคะจะไปเลาะนะคะหาสร้างเอี่ยวเบิง ที่แรกข่อยไห้น้ำลูกไห้น้ำอามันบัดนี้ลูกมันไห้มันอยากไปน้ำ ไปหาลุงเอี่ยวไหม ไปหาลุงเอี่ยวไหมคะ ไปหาลุงเอี่ยวไง พี่น้อง
นะเขาเกะผมไม่ได้วะ ช่วยคอยแน่
ไป
ช่วยคอยแน่
ไปไกลนุ่น
ช่วยคอยแน่
รอรอ มุมแต่งตัวพี่น้องซาสะ ปิดได้ดีสนิทสนิท รอไปนำ
เพราะเอาแครอทมาฝาก อย่า ถ้าทูได้กี
แปลกว่ะ หนูนาแต่งหน้าแต่งตาเร็ว กางเกงนี่แหละเออสวยเป๊ะ หนูนาจะเป็นเป็นตัวแทนของเรานะคะไปแทนเราเนื่องจากว่าสาวนุ่นนุ่นไปน้ำแน่เด้อ จะเอาลูกไปน้ำเอาไปหาสางเอียว
เออพี่กันถูกมา ฮัลโหล
ฮัลโหลว่า
อยู่ไหน
อยู่เอ่ออยู่ตรงโค้งไม่ได้เอะน้องไม่งาม
ถึงแล้วเนี่ย
ถึงไหนถึงบ้านเองนะ
ถึงบ้านครัว
ถึงบ้านตรวจน่ะจริงนะ
จริง
เออมาขับมาน้องไม่งามนี่ทางไปแล้วหันซ้ายเลยบ้านพี่เดียวมานิดนึง
ไปทำอะไรอยู่นั่น
ขับรถขับรถ
ซ่อมรถอะไรไกลแท้
อ๋อไม่ถึงไม่ไม่ มาจากบ้านพี่เดียวประมาณสองโลเอง เลยบ้านพี่ออกมาสองโลเอง
เคเค
ขับรถมาซ่อม
รอก่อนรอก่อน
มามา เออเออมามารอรอ
อีกสิบนาทีเด้อ
จัดไปสิบนาทีนะเว้ยห้ามเกินนะเว้ย
เออ อืม
เออมา
อีกสิบนาทีออกจากบ้านเถอะจ๊อ
โอ้พี่โบล่ะเออ
มันไม่ให้พี่ไปอ่ะ
ก็เอ้ยทำคลิปลงไหนเลย ทำคลิปลงไหนอย่างพี่เดียวบอกอะ พี่มาทำไมแม่โบมาได้
เออทำไมไม่ให้พี่ไปด้วย
ไปไปด้าดอ
ทำไมทำไมยังไม่ให้พี่ไปด้วย
ไปไปไปด้าด้าดอ
เร็วเร็วไปด้วย เร็ว
ใครอย่างกระเป๋าซื้อมาสองร้อย
ไปแล้วเตรียมตัวแล้วไปแล้วอย่าลืมแมทเด้อ
เสร็จแล้ว
โอ้โห โอ้โหชุดออกจากบ้านโอ้โห โอ้โห ใส่สายรัดด้วยโอ้โห อีพุงจะอีพุงมาโอ้โห
ตัดไม่ได้แล้วอ้วนกว่าเดิม
อะไร ไปไหน
เฮ้ยอย่าเพิ่งถ่ายวะ
สวยสวยคือโอ้งาม โอ้อันนั้นก็งามมีแตะพูงามงาม โอ้สนอมสนอม
แค่นี้ก่อนเด้อแค่นี้ก่อนเด้อเดี๋ยวใครกินก่อน
จ้าจ้า เอาไปเผื่ออีกแหละ เผื่ออะไรตัวเถอะวะ สีดำล่ะ สีดำล่ะ พี่น้อง กว่าสิออกจากเฮือนตอนนี้ก็เที่ยงแล้วล่ะค่ะไปฮอดผลกับบ่ายสองไปนั่งสิบนาทีกลับมา เขาบอกให้ข่อยไปอ่ะไม่ ไม่ สวยหนูนา สวย ไม่ อืม เป๊ะสวยมากเลยน่ารักคุคิอโนนิเหมือนเด็กไม่มีไม่แบบว่าเด็กไร้เดียงสา <laughs> แต่ที่จริงไม่ใช่เลย <laughs> ไปทุกคนคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะไปแล้ว กด subscribe กดปักตะไคร้ด้วยนะ งามละละแอนนาแอนหลังผู้ถากระทา ทาสิไปนำนี่ ไปนำเด้อ ไปนำเด้อ ไปนั่นอามาเร็ว <laughs> กระสวา กีตาเหมือนลิง
อีกจะไปไหน
ใช่ไหม เองมันไปกับเองไง หนูนานไปกับเองไง ไปสวัสดีค่ะ
เองจะไปไหน ไปทำไม
ฮะ ไปบ้านพี่เอียว ปะ เจนนี่ก็จะไปค่ะไปทุกคนคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ